สนับสนุนรายการโดยน้ำมันเครื่อง เอนดูโร สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของปลอกแฮนด์แต่งนะครับว่าคุณสมบัติของปลอกแฮนด์ที่เป็นของแต่งเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าตัวปลอกแฮนด์เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบนะครับที่เราจะมีการจับอยู่ตลอดเวลานะครับในการขับขี่ ซึ่งหน้าที่ของปลอกแฮนด์นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มแรงเสียดทานบริเวณแฮนด์นะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราขับขี่เนี่ยมันจะมีการบิดคันเร่งนะครับหรือว่ามีการเข้าโค้งในการเบรกต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของตัวปลอกแฮนด์เนี่ยก็คือจะทำให้เราสามารถมีการจับตัวแฮนด์เนี่ยให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น ซึ่งคุณสมบัติของปลอกแฮนด์แต่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผิวสัมผัสที่มีความนุ่มมากกว่าเดิมนะครับทำให้เรามีความรู้สึกในการขับขี่ที่มีความกระชับที่มากกว่าเดิม ซึ่งความนุ่มตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เรื่องความนุ่มนวลในการจับแฮนด์เพียงอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราขับขี่ในรอบเครื่องยนต์สูงๆแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์นะครับก็จะสะเทือนมาถึงแฮนด์ด้วย ความนุ่มตรงนี้นะครับก็จะช่วยซับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ที่มาสู่แฮนด์เนี่ยด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้นะครับในส่วนของปลอกแฮนด์แต่ง ซึ่งแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อินเตอร์เนี่ยส่วนมากนะครับก็จะเป็นมาจากทางฝั่งยุโรปเป็นเมืองหนาว ในการดีไซน์ของเขานะครับก็อาจจะไม่ได้เจอกับอุณหภูมิที่สูงแบบบ้านเรา พอเวลาเราเอามาใช้ในอุณหภูมิแบบประเทศไทยแบบนี้นะครับที่แดดร้อนๆเนี่ยตัวปลอกแฮนด์ครับก็อาจจะเกิดการละลายได้ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็นำปลอกแฮนด์หนึ่งยี่ห้อนะครับที่มีการดีไซน์ที่เหมาะสมกับการใช้งานในบ้านเรามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับกับตัวนี้เลยครับปลอกแฮนด์จากทางแบรนด์ Playlife เดี๋ยวเรามาดู detail ของปลอกแฮนด์ Playlife ตัวนี้นะครับว่ามีรายละเอียด detail ยังไงบ้างนะครับ เนื่องจากว่าทาง Playlife เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามีของที่ผลิตลอกเลียนแบบค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่ขนาดราคาแค่ร้อยกว่าบาทนี่ยังมีของก๊อปกันเลยนะ อันดับแรกครับในส่วนของกล่องแพ็กเกจนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการทำตัวนูนนะครับ ผิวเงาผิวด้านนะครับ สลับกัน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราสังเกตได้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เมื่อเราเปิดแพ็กเกจมาข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นพวงกุญแจหน้าตาเป็นปลอกแฮนด์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆนะที่เขาแถมเข้ามาในกล่องด้วย วัสดุจะเป็นยางนะครับ น่าจะเป็นอันเดียวกับปลอกแฮนด์เลย แล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีการ์ดที่มีมาหลากหลายชิ้นเลย เหมือนนามบัตรที่เป็นปฏิทิน ก็จะมีมาให้สองแผ่นนะครับ เป็นแนวตั้งกับแนวนอน แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับ Playlife เป็นวัสดุแบบด้านๆนะ ดูพรีเมียมดี แล้วก็สุดท้ายเป็นเหมือนแคตตาล็อกนะครับ ที่แสดงถึงลายต่างๆที่เขามีนะครับ ถ้าเกิดดูในนี้เนี่ย โอ้โห ก็ หลายสิบแบบเลยนะ สุดท้ายก็จะเป็นปลอกแฮนด์ซึ่งปลอกแฮนด์เนี่ยเขาก็จะมีสอง type ด้วยกันนะครับ ก็คือมีเป็นแบบ open แบบนี้นะครับ ก็คือสำหรับรถที่มีตุ้มปลายแฮนด์ก็จะต้องใช้แบบที่มีเจาะรูแบบนี้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบ close อ่าก็คือเป็นแบบปิด อันนี้ก็เหมาะสำหรับรถที่เป็นรถวิบากนะครับ หรือว่ารถคลาสสิกต่างๆเนี่ยที่ไม่มีตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ก็จะใช้แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งลวดลายก็จะแตกต่างกันนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปติดตั้งปลอกแฮนด์ตัวนี้นะครับ กับรถดูว่ามีวิธีการใส่มันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งที่รถกันครับ ในการติดตั้งปลอกแฮนด์นะครับ เนื่องจากว่ารถในบางรุ่นเนี่ยก็จะมีในส่วนของตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ต้องถอดตุ้มปลายแฮนด์ตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นน็อตแฉกนะครับ เบอร์ พี เอช สาม จะเป็นตัวใหญ่นะครับ เราจะต้องไขตรงนี้ออกมา ซึ่งจุดนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตุ้มปลายแฮนด์ถ้าเกิดเราเอาไขควงแบบธรรมดาไขเข้าไปเลย มันจะไม่สามารถไขออกมาได้นะครับ มันจะหมุนตามแบบนี้ มันจะไม่ได้แบบยึดติดตายตัว ถ้าเกิดเราไขควงธรรมดาไขไปเลยเนี่ย หมุนยังไงก็ไม่ออกนะครับ หมุนทั้งวันก็ยังวนอยู่อย่างเงี้ยแหละ โดยที่เดี๋ยวเราจะทำการใช้บล็อกนะครับ ยิงตัวนี้ออก อ่ะ เดี๋ยวเราลองถอดดู ก็อันนี้ต้องเอามือจับไว้เล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่จับเลยเนี่ย มันจะหมุนตามอย่างนี้ อ่า มันก็จะไม่ออกใช่ไหม ทีนี้เราจับไว้นิดหน่อยครับ อ่า ก็จะออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับ เนื่องจากว่าข้างในเนี่ยมันเป็นพุก มันจะหมุนตาม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้บล็อกในการถอดตรงนี้ มันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดใครมีวิธีอื่นๆนะครับ ที่จะจับตัวนี้ ก็สามารถใช้ได้ แต่มันต้องใช้แบบเทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดมีบล็อกไฟฟ้าเนี่ยก็จะถอดได้อย่างง่ายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ เอาปลอกแฮนด์ออก เราก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะครับ กรีด ตัวปลอกแฮนด์นี้ทิ้งไปเลย เพราะเราจะไม่ใช้มันแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดตรงนี้เล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่ามันมีความ หมักหมมของ การใช้งานต่างๆนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดตรงนี้ก่อน เนื่องจากรถรุ่นนี้นะครับมีติ่งบริเวณไส้ประกับเร่งตรงนี้นะครับปลอกแฮนด์ของเดิมเนี่ยก็จะมีร่องที่รับกันแบบนี้ แต่ว่าส่วนมากนะครับของแต่งเนี่ยคือเขาจะไม่ได้ทำร่องนี้ไว้ให้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเจีย บริเวณไส้ตรงนี้ออกให้มันเรียบเพื่อที่จะได้ใส่เข้าไปได้พอดีทรงนะครับ หลังจากที่ทำการเจียเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้จากนั้นครับวิธีการใส่ก็คือเราจะดันเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าเราจะมีตัวช่วยก็คือจะใช้น้ำยาล้างจานนะครับทาเพื่อที่จะได้ดันเข้าไปง่ายนะครับ ฝั่งที่ใส่ด้านนี้นะครับก็จะเป็นด้านที่เขียนว่ายี่สิบสี่มิลนะครับ ก็เลือกด้านนะครับให้ถูกต้องนะลาย อยากให้ลายมันอยู่ตรงไหนนะครับก็จัดทรงเข้าไปคือถ้าเกิดใครมีปืนลมก็จะเข้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ค่อยๆดันเข้าไปนะครับจนมันสุดตอนนี้เราก็ดันปลอกแฮนด์เข้ามาสุดเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้นะครับด้านในมันจะมีเดือยเหมือนกันแต่ว่าเราดันมาไม่ถึงนะตรงนี้มันก็จะปิดพอดีในส่วนของตุ้มปลายแฮนด์เนี่ยมันก็จะมีร่องนะครับที่เป็นบากตรงนี้ฝั่งนี้จะต้องตรงกับอันนี้นะครับใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีล็อกของมันจากนั้นก็ร้อยน็อตเข้าไปได้เลย ฝั่งนี้ก็จะไม่เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากว่าด้านนี้เราจะไม่ต้องเจียหรืออะไรแล้วเพราะว่ามันเป็นแป๊บเหล็กเลยนะครับอันนี้ก็จะใส่ได้เลยเดี๋ยวเราเอาปลอกแฮนด์ใส่กันครับ และนี่นะครับก็เสร็จสิ้นวิธีการติดตั้งของปลอกแฮนด์ Playlife ตัวนี้เรียบร้อยนะครับสัมผัสแรกที่สัมผัสได้นะครับก็คือในส่วนของเนื้อปลอกแฮนด์เนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็มีความหนึบที่มากกว่าเดิมนะครับส่งผลให้เวลาเราบิดคันเร่งต่างๆเนี่ยก็จะมีความกระชับแล้วก็สามารถ control รถได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำปลอกแฮนด์นะครับที่มีความคุ้มค่าในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ราคาที่ต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับแค่ร้อยกว่าบาทไม่เกินสองร้อยนะครับสำหรับใครที่มองหาปลอกแฮนด์นะครับแต่งที่จะนำมาติดตั้งเข้ากับรถเนี่ยก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
One eleven one seven.